สวัสดีครับชมรมคนชอบเกมเศรษฐี ผมไม่ได้ทำในเวนนี้ ผมว่ามัน ไม่ใช่วะมันเปลือง ถ้าคนเอาแบบเอาอะไรดีวะ ถ้าเอาอะเอารองเท้านินจา หรือว่า รองเท้าโล่ดอบ หรือว่ารองเท้าโล่ได้อยู่ ผมไม่เอาอะ เดี๋ยวผมลองมาลุ้น นี่ตั๋ว สุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิต S จะได้อะไรก็ไม่รู้ ลองดู มาแล้ว นี่ เห็นคนในกลุ่มมาแม่งได้โคตรดี มาดูผมนี่ได้เหี้ยอะไรบ้างด้วย ขอบคุณ อะไรฟะเนี่ย โอ้โห มึงให้ล่างสุดมาเลยชิบหาย อยากได้หุ่นไล่กาว่ะ ยากเว้ย มัดสวิต นี่อยากได้สุดแล้ว แต่เหี้ยนี่มาใหม่นี่เหี้ยให้รองเท้าบับเบิ้ล เพื่อ ขอบคุณ จี้ก็ไม่มีเนาะ คืออะไรวะเมื่อตกพื้นที่ของตัวเอง ข้าผ่านทางพื้นที่ของฉันคูณ2และย้ายไปพื้นที่ต้องการของฉันทันทีและติดตั้ง ฟองสบู่ในพื้นที่ที่ตก ดีเหรอวะ ก็ระดับนึงก็ไม่ดีเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ พอดีผมเพิ่งหัดทำเนาะ ผมก็ไม่เก่งเท่าไหร่หรอก ไม่มีเครื่องมืออะไรมากมาย ไม่มีคอม ตัดคลิปก็ไม่เป็นเนาะ อัดสดก็ตัด ไม่อัดสดไม่ตัดไม่เป็น อัดสดแล้วก็ลงเลยผม เพียวๆ พูดผิดพูดถูกก็ไม่รู้ลงอย่างเดียวครับผม นี่ขอบคุณครับผม เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับผมส่วนนี้ขอบคุณครับ